ญาติโยม ท่านผู้ฟังตังหลายทุกท่าน อันเป๋นตี้ฮักเป๋นตี้นับถือของตุ๊เจ้าวัดหนองตองทุกๆ คน ทุกเพศทุกวัย ก็มาปบมาปะกั๋นอีกเช่นเคย ในรายก๋านปกิณกะแห่งธรรมะ เป๋นประจ๋ำทุกวันในเวลาเดียวกั๋นนี้ และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ต้องขออนุโมทนาขอบใจ๋ต่อญาติต่อโยม ตี้ติดต๋ามฟังรายก๋านนี้มาด้วยดีตลอด ต้องขออภัยระยะนี้ เกิดฟ้าเกิดฝนตกลมแรง เมื่อตะวานี้ หรือตี้ผ่านมานั้น ตางสถานีวิทยุคลื่น 92.25 นี้ บ่สามารถตี้จะถ่ายทอดสดเสียงแห่งธรรมะได้ เพราะว่ามีเหตุขัดข้องเกี่ยวกับเครื่องส่ง ฝนตกหนัก ลมแรง ป้อแม่ปี้น้องญาติโยมตี้เป๋นแฟนรายก๋านธรรมะปกิณกะก็คงจะผิดหวังกั๋น ตุ๊เจ้าก็ต้องขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ตวยจิ่ม อย่างใดก็ต๋าม วันนี้อาตมาภาพ ก่อนตี้จักได้อู้ได้จ๋าหยังออกไปนั้น ก็จะนำญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ ตั้งจิตอธิษฐานถวายเป๋นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เอาละ ต่อไปตั้งใจ๋เน่อ มาไหว้พระสวดมนต์พร้อมๆ กั๋นไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบพระพุทธ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะคะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะคะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ วิปัสสิสสะ นะมัตถุ จักขุมันตัสสะ สิริมะโต สิกขิสสะปิ นะมัตถุ สัพพะพุทธานุกัมปิโน เวสสะปุสสะ นะมัตถุ นะหาตะกัสสะ ตะปัสสิโน นะมัตถุ กะกุสันทัสสะ มาระเสนัปปะมาทิโน โกนาคมนัสสะ นะมัตถุ พราหมณัสสะ วุสีมะโต กัสสปัสสะ นะมัตถุ วิปมุตตัสสะ สัพพะทิ อังคีรสัสสะ นะมัตถุ สักยะปุตตัสสะ สิริมะโต โย อิมัง ธัมมะเทเสสิ สัพพะทุกขาปะโนทะนัง เย จาปิ นิพพุตา โลเก ยะถาภูตัง วิปัสสิสุง เต ชนะ อภิสุณา มะหันตา วีตะสาระทา หิตัง เทวะมนุสสานัง ยัง นะมัสสันติ โคตะมัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง มะหันตัง วีตะสาระทัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง พุทธัง วันทามะ โคตะมันติ ยะโตหัง ภะคินี อริยยะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ กัปปัสสะ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัม ปีติ ปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเต สัพพทักขิณา มุนินา สมทักขตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง กิลาเน ทุกขิเต ทิสวา โพชฌังเข สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคามุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหาวุฏฐาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหีนา เตจะ อาพาธา ติณณัมปิ มะเหสินัง มัคคาอัตตะกิเลสาวะ ปัตตานุปปติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต โดยบทพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ บทสวด อันเป๋นบทสาธยายมนต์ตี้ศักดิ์สิทธิ์ โดยตั้งจิตอย่างแน่วแน่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว อาตมาภาพขอตั้งจิตอธิษฐานขอถวายพระพรชัยแด่พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ท่านนั้นจงได้ทรงหายจากอาการพระประชวรการเจ็บไข้ได้ป่วย มีพระสุขภาพพลามัยอันแข็งแรงดุจดังเดิม ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้ 120 พระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุได้บอกตักเตือนว่า 23 24 25 เชียงใหม่ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักเป็นบางที่ ปานกลางเป็นบางแห่ง เบาบางก็มีพ่อง คืนตะวาฝนตกหนักจนตลอดถึงแจ้ง น้ำปะห่วงข่วงวัดข่วงวา แต่ว่าตอนเย็นก่อนที่จะออกไปเทศน์ก็ยังลงสุยสุยอยู่ลม ฝนลงไม่ใช่ลมลง ฝนตกอยู่ บางที่ก็หนักอยู่ นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ อุณหภูมิเมื่อวันตะวานี่โห พุ่งขึ้นไป 38 องศา ก็ตกนี่มากำ 39 แต่ปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ 18 องศา เนี่ยมันฮ้อนๆ หนาวๆ อย่างเงี้ย ทำหื้อคนบ่ค่อยสบาย ว่าเปิ้นว่าตั๋วเนาะ แต่ว่าฉันข้าวเจ๊า ก็บ่ได้ไปไหน แต่ว่าฉันเพลกิ๋นข้าวตอนเรียบร้อย ก็เดินตางไปตี้วัดพระสิงห์ ไปร่วมอยู่ในห้องก๋านกองอำนวยก๋าน สอบบาลีสนามหลวง แต่ว่ามีพระเดชพระคุณหลวงป้อพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นประธาน พระเดชพระคุณต้านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นรองประธานและเป็นประธานในก๋านดูแลสนามสอบตี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร แต่ว่าก็ปะครูบาอาจ๋ารย์หลายต๋นหลายองค์ ก็ดีใจ๋กับมหาอาทิตย์ตวยเน่อ วัดสะดือเมืองอินทขิลนะ เป๋นบุญเป๋นวาสนาตุ๊เจ้าต๋นนี้ ทำงานเป๋นรองอธิการบดี มจร เชียงใหม่ แล้วก็ได้ทำงานแก่คณะสงฆ์ ฮู้ข่าวว่าเปิ้นได้เลื่อน คือเป๋นเจ้าคุณจั๊นสามัญลงเป๋นกรณีพิเศษ 11 ต๋นก็ตึงทั่วประเทศนี่ ดีใจ๋ตวยนักๆ เน่อ ต้านตังหลาย วันนี้ก็ยังมีสอบบาลีสนามหลวง คือสอบประโยค 3 ประโยคเดียว ก๋านตี้ตุ๊เจ้าพระเณรได้ศึกษาบาลีนั้น เป๋นก๋านเฮียนพุทธวจนะ ศาสนกำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็อย่างบทสวดนะ เป๋นภาษาบาลีหมดนั่น แปลมาก็เป๋นสิ่งตี้เป๋นมังคละ เป๋นมงคลตังนั้นนะ แล้วก็เป๋นกำสอนตวย จะแปลได้ก็อยู่ตี้ต้านตังหลายตี้เฮียนบาลี ดีใจ๋ตี้มีตุ๊เจ้าพระเณรเฮียนบาลีกั๋นนัก มาหันแล้ว ก็ดีอกดีใจ๋ องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชินี ได้ทรงถวายอาหารเพลแก่พระสงฆ์องค์เณรทั่วประเทศ ได้สอบบาลีสนามหลวง นับเป๋นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ตี้พระองค์ท่านนั้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่พระสงฆ์องค์เณร สนับสนุนการศึกษาบาลี ป้อแม่ปี้น้องตุ๊เจ้าพระเณรละมีก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋กั๋น อยู่หั้นเป๋นเวลาพอสมควรก็กลับมาวัด ก็ปะญาติโยมมาอู้มาจ๋าสนทนาธรรมกั๋น หลายต้านหลายคนด้วยกั๋น แล้วก็ค่ำมืดมาก็ออกไปกิจนิมนต์ไปเตสน์ตี้บ้านเบ้อ แม่ออกคนนี้เป๋นเอฟซี เป๋นแฟนพันธุ์แท้รายก๋านเมื่อเจ๊า และทุกรายก๋าน เรียกว่าติดต๋ามฟังรายก๋านธรรมะปกิณกะจากตุ๊เจ้าหนองตองมาตลอด แม่ไปประสบอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ไปจนกับรถยนต์ <laughs> แม่ก็เลยเสียชีวิต อายุ 72 ปี๋ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ ต่อครอบครัวต่อลูกเต้าญาติพี่น้องทุกคน ก็แล้วไปนั่งเทศน์ ใช้เวลาอยู่40 นาที อนุโมทนาต่อญาติต่อโยมที่มีความตั้งอกตั้งใจ ในการฟังธรรมเทศนาขึ้นแล้ว ก็เอาเรื่องของศาสนพิธีแบบง่ายๆไปอู้ไปจากกัน เพราะศาสนพิธีมันเป็นหญ้าปากคอก แต่ว่าการจุดเทียนการกราบการไหว้ ความหมายของเทียนของธูปของดอกไม้ การประเคนของเอื้อแก่พระสงฆ์เรื่องด้ายสายสิญจน์ เรื่องงานมงคลอวมงคลเรื่องการกระทำบุญ เรื่องการนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าเทศน์ก็ดี เจริญพุทธมนต์ก็ดี ก็ได้ชี้แจงโดยย่อโดยสังเขป ให้แก่ญาติแก่โยมท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน เพื่อว่าจะได้นำไปปฏิบัติ พอสมควรแก่เวลาก็กลับมาวัด จนมาถึงประเดี๋ยวนี้นี่ <laughs> ขออนุโมทนาขอบใจต่อโยมณภักดิ์ศรีวิจัย ที่ฮับเป็นเจ้าภาพ เสา และไฟฟ้า โยมประกายคำนันโท ก็ฮับไปหนึ่งชุด นอกนั้น ก็ยังได้มีญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล ก็คือ คุณแม่ศรีทรและ คุณโยมชรัญญามุนกาด บ้านหัวฝ่ายหนองจังคืนก็มารับ ตกชุดละ 1,500 ของบุญเนอะ ขออนุโมทนาเป็นอย่างมาก นอกนั้นมีโสภาอินปันแก้วสมพรอินปันแก้ว พัทธิราพรสุขเกษม อันนี้ก็มารับ หนึ่งชุด แล้วก็ได้มี เพชรน้ำฝนสุทธิปภา อันนี้ก็รับอีกหนึ่งชุดพร้อมกับแม่นะเพื่อตานไปหาญาติกาวงศา ที่ล่วงลับดับขันไป มีคุณประกายคำนันโท เนาะ แล้วก็ยังมีหลายท่านหลายคนที่มารับ ก็ต้องขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจ ของทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้ตวย คิดอันใดสมปรารถนาจุเยื่องจุประการเน้อ แต่จะไปขี้ขาน มันนี้มันหามันค้ามันขาย ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง มัวแต่ไปขอหั่นไปขอนี่และขี้ขานการมยะการประทำ มันจะรวยก็ตึงยาก เพราะตั๋วเองบ่ทำหื้อแก่ตั๋วเอง ไปหวังกับเปิ้งอันนั้นเปิ้งอันนี้ มันขอเปิ้งนักลูกเนาะ บ่ใจ้เฮาคนเดียวหรอก ลองกึ๊ดดูดีๆ ฉะนั้นต้องอัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป๋นตี้พึ่งของตน ป้อแม่ปี้น้องญาติโยม เฮาอยู่กับสังคมเนี่ย ประก๋านสำคัญนั้น เฮาต้องอยู่หื้อได้ จะอยู่กับใผก็ต๋าม ต้องอยู่หื้อได้ ถ้าอยากจะอยู่กับหมู่กับคณะได้นั้น ต้องมีธรรมะ อยู่ในจิตในใจ๋ อย่างน้อยต้องมีศรัทธา มีความละอายต่อบาป มีความกั๋วต่อบาป เป๋นพหุสัจจะ เป๋นคนตี้ได้ยินได้ฟังมานักต่อนัก เป๋นคนมีวิริยะความเปียร มุมานะบากบั่น เป๋นคนมีสติมั่นคง มีจิตตั้งมั่นบ่หวั่นไหว บ่ง่อนแง่นคลอนแคลน และประก๋านสำคัญต้องเป๋นคนตี้มีปัญญา ถ้าโยมจะอยู่กับสังคมปัจจุบัน ต้องมีสิ่งเหล่านี้ ศรัทธาความเจื้อ เจื้อสิ่งตี้ต้องเอาเหตุเอาผลว่า บ่ใจ้ว่าเจื้อไปเรื่อยๆ เปิ้นอู้เปิ้นจ๋าได้ยินได้ฟังไปฮู้ไปหันมา เปิ้นมาบอกก็เจื้อ เจื้อ เจื้อ เจื้อง่ายนี่บ่ดีนะ จักเสียรู้คน ฉะนั้นญาติโยมทุกอย่าง เอาเป๋นศรัทธาแปลว่าความเจื้อ ต้องเจื้อว่าบาปมี บุญมี ความสุขมี ความตุ๊กข์เกิดมี แล้วเฮาจะทำอย่างลงไป ต้องมีสติกึ๊ดว่าทำไปแล้วมันผิดกับมันถูก มันเป๋นบาปเป๋นกรรม <coughs> มันบ่ดีกะ นำความเดือดร้อนเกิดขึ้นแก่ตั๋วเองและหมู่มากกะ ถ้าเกิดอย่างอี้กั๋วมันเป๋นบาปเป๋นกรรมบ่ดีก็บ่ทำละ บ่อู้ละ บ่กึ๊ดละ สิ่งใดก็ต๋ามตี้ทำมาอู้ไปกึ๊ดไป ลืมไปเนี่ย มันเป๋นบาปเป๋นกรรมเนี่ย นำตั๋วเองได้รับความเดือดร้อน คนอื่นเดือดร้อน นำความหายนะเกิดขึ้น โอ้ บ่ดีเอาเฮ้ย เมื่อฮู้บ่ดีก็อย่าทำละต่อไป เมื่อฮู้ว่าอู้อย่างอี้บ่ดีก็บ่ต้องอู้ กึ๊ดอย่างอี้บ่ดี มันเป๋นบาปเป๋นกรรม บ่ต้องไปกึ๊ด แต่คนเฮาจะมีสติมีปัญญา ต้องเป๋นคนเกยยิน เกยได้ยินได้ฟัง เป๋นพหูสูต เหมือนกับญาติกับโยมได้ฟังตุ๊เจ้าหนองตองมาเดี๋ยวนี้เนี่ย สิ่งใดบ่ได้เกยฟังก็ฟัง ฟังแล้วฟังซ้ำก็ยังดีกว่าตี้บ่ได้ฟัง ฉะนั้นก๋านฟังเนี่ยมันทำให้เกิดสติและปัญญา ทำให้เกิดความสุขได้ คนเฮาทุกคนจะล่วงตุ๊กข์ได้เพราะความเปียรเนี่ย เฮาต้องหมั่นต้องขยัน จึงจะมีสตุ้งสตางค์ หมั่นค้าหมั่นขาย หมั่นเยียะหมั่นหา หมั่นปลูกหมั่นฝัง หมั่นเยียะก๋านเยียะงาน หมั่นจ้วยเหลือปี้น้องจาวบ้าน จ้วยเหลือตังวัดตังวา หมั่นฮักษาศีลกิ๋นตาน ฟังเทศน์ฟังธรรม เจริญเมตตาภาวนา ต้องอย่างอี้ ถ้าเฮาหมั่นในตางตี้ดี คือมีสติควบคุม สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดมักจะเกิดปัญหา สตินี่สำคัญ จะทำ จะกึ๊ด จะพูดอะหยังไปต้องมีสติ ถ้าขาดสติ ทำผิดละ อู้ผิดละ แล้วก็กึ๊ดก็ผิด เพราะเฮาขาดสติ เมื่อเฮามีธรรมะอยู่ในจิตในใจ๋ ตั๋วปัญญาเป๋นแสงสว่าง แปลว่าความรอบรู้ มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าตางนี้เป๋นตางบาป ตางบ่ดี ต๋ายแล้วไปตกมรก ตางนี้เป๋นตางสู่สวรรค์ ตางนี้เกิดโลกมนุษย์ ตางนี้เป๋นหนตางดับขันธ์ปรินิพพาน เพราะเฮามีปัญญา เฮาสามารถตี้จะฮู้ได้ว่าอันไหนดี อันไหนบ่ดี คนมีปัญญา มีสติเนี่ย บ่ตันกิ๋นเปิ้นเน่อ บอกเนี่ย ฉะนั้นญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลายก็ขอฝากไว้ เป๋นธรรมะเล็กๆ น้อยๆ กับญาติกับโยม เพื่อนำไปกึ๊ด นำไปพิจารณากั๋นเน่อ เสาไฟนั้นยังขาดอีกนึ่งชุดนะ ขาดนึ่งชุด ฉะนั้นศรัทธาสาธุชนอย่าไปลืมเน่อ วันตี้ 20 เมษา ตุ๊เจ้าจะตานจะไปหลวงปุ้น ตี้สถานศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ห่างจากวัดไปประมาณ 300 เมตร วันนี้หันว่าเป๋นเวลาพอสมควร อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ปบกั๋นใหม่โอกาสหน้า เจริญพร